ไม่อาจารย์เลเกนก็เป็นทางด้านของม็อบก็ได้สองตัวนี้เป็นคู่เทพนะผมแล้วผมก็มองก็สำหรับใครที่กำลังมองหาช่องทางในการเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกเช่นแพ็กเกจ เก้าร้อยแปดสิบแปด รูบี้ในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทก็สามารถไปเติมกันได้ที่เพจ In Black M เติมเกมบริษัทเติมเกมและขายบัตร gift card ปลอดภัยถูกทะลุมิติเปิดมานานกว่า สิบ ปีเพจจริงมีคนติดตาม หนึ่งแสน ผู้ติดตามเพจหลักมีผู้ติดตาม ห้าจุดห้า แสนผู้ติดตามสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจต่างๆในเกม LINE Rangers ก็อย่าลืมไปเติมกันได้ที่เพจนี้ได้เลยลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอซันฟันนี่เกม LINE Rangers ด้วยนะผมสำหรับวันนี้ผมก็มาอยู่กันที่หน้าต่าง ไอ ดี ป้ายแดงของผมนั่นเองหรือว่า ไอ ดี เล็มลูกรักนะผมมาสำหรับวันนี้ผมจะมาทำการถล่มเปิดตู้กาชานั่นเองเนื่องจากว่าวันก่อนหน้านี้มีการเพิ่มทางด้านของตู้เพิ่มโอกาสคู่เทพมานะผมและผมก็ยังไม่ได้เปิดเลยผมก็เลยตัดสินใจว่าจะมาเปิดในช่วงนี้นะผมอ่ะตอนที่ผมเปิดตู้เพิ่มโอกาสก็เหลือแค่สองวันแล้วนะผมช่วงเวลาที่ผมเปิดก็ประมาณอ่ะห้าทุ่มเที่ยงคืนผมอ่ะแถวๆนี้แหละตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการเปิดกันเลยผมว่าผมจะได้ไหมสำหรับ ไอ ดี นี้ตัวที่ผมอยากได้ก็มีแค่ตัวเดียวผมก็คือม็อบนั่นเองเนื่องจากว่า อนาคต ไอ ดี นี้จะเล่นไปทางด้านของเอ็นเอียงเป็นทางด้านของคอมโบตัวหนืดกับหยุดเวลาห้าวิและผมก็อยากได้ทางด้านของตัว buff ระยะ skill เข้ามาผมผมก็เลยตัดสินใจมาเปิดนั่นเองมีอยู่สามสิบการ์ดเดี๋ยวผมจะถล่มเปิดให้หมดเลยจนกว่าจะได้ผมแล้วก็ถ้ายังไม่เปิดอ่าถ้ายังเปิดไม่ได้ผมผมก็จะตามล่าต่อไปนั่นเองตัวแรกผมได้เป็นโคนี่ผ้าคลุมชมพูนะผมอ่าก็ตัวที่ผมได้มาก็เป็นจากกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งนะผมเป็นกิจกรรมสำหรับอ่าทางด้านของเกลือนะผมอ่าตรงนั้นก็ได้มาอีกห้าตัวกาชานั่นเองอ่ะซึ่งแค่ล็อกอินเข้าเกมก็ได้มาแล้วนะผมอ่ะตัวที่สองผมได้เป็นบาร์พนีจรตัวนี้ไม่ได้ใช้แน่นอนนะผมอ่ะเหลืออีกสี่ครั้งเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าผมจะได้ไหมสำหรับใครที่เปิดได้อะไรแล้วหรือว่าเปิดได้ทางด้านของเรนเจอร์ตัวม็อบหรือเลเกนอ่ะก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะผมคอมเมนต์มาขิงผมได้ว่าเปิดได้ในตัวกาชาที่เท่าไหร่นะผมอ่ะอีกอย่างหนึ่งสำหรับตู้เกียร์นะผมใครที่เปิดแล้วอ่ะอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะผมว่า rate drop เป็นยังไงกันบ้างสำหรับการเพิ่มอ่าโอกาสเกียร์นะผมอ่ะเป็นเกียร์ทางด้านของช่อดอกไม้นั่นเอง เกียร์ชิ้นนี้หลายคนต้องการมากๆนะผมแล้วผมก็อยากรู้ rate drop เหมือนกันว่า rate drop ดีไหมถ้าดีเดี๋ยวผมก็จะมาถล่มเปิดต่อนะผมแต่ถ้าไม่ดีอย่างที่คิดหรือว่า rate การออกมันน้อยกว่าปกติอันนี้ผมจะตัดสินใจไปเปิดประมาณปลายๆเดือนมากกว่านะผมหรือไม่ก็อาจจะเก็บยาวๆก็ได้อะช่วงนี้นะผมที่ผมอ่าคาดหวังไว้ในเกียร์ของรอบหน้าอ่ารอบหน้าถ้าจะไม่ผิดเป็นรอบปกตินะผมอ่ะแล้วก็ตรงกับเดือนด้วยถ้าจะไม่ผิดน่าจะตรงกับเดือน อ่าเดือนสักเดือนหนึ่งนะผมอ่ะซึ่งเกียร์ในรอบนั้นนะผมถ้าผมจำไม่ผิดผมเคยเห็นว่ามีเกียร์ห่วงยางเข้ามาขายนะผมอันนั้นผมอยากได้มากๆตอนนี้ผมก็ยังอยากได้เหมือนเดิมนะผมสำหรับเกียร์ห่วงยางอ่ะสำหรับ ไอ ดี นี้เปิดไม่ได้นะผมอ่ะก็อ่ะเมาส์มอยกันเยอะเลยนะผมก็เลยเปิดไม่ได้นั่นเองสำหรับ ไอ ดี นี้มีแผนว่าจะปั้น Anubis แล้วก็จะปั้น Levi Max นะผมอ่ะแต่ก็รอดูกันอีกทีว่าผมจะปั้นวันไหนนะผมแล้วก็รอติดตามกันได้นะผมเพราะว่า ไอ ดี นี้เดี๋ยวผมอัปเดตลงชุมชนแน่นอนนะผมอ่ะเดี๋ยวก็ไปลุ้นกันต่อที่ดีถัดไปกันเลยนะครับผมก็ไปอยู่กันที่ ไอ ดี โยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับ ไอ ดี นี้ผมได้ ruby จากการปิดลีก พี วี พี น้อยมากๆนะผมถ้าจะไม่ผิดอ่ารอบก่อนผมได้ประมาณห้าสิบ ruby นะผมได้น้อยมากๆอ่ะทั้งทั้งที่เรนเจอร์ค่อนข้างที่เก่งนะผมแต่ติดปัญหาตรงที่ว่าผมไม่ค่อยมีเวลาเล่นนั่นเองตู้ที่ผมจะมาเปิดก็เป็นตู้ม็อบเหมือนเดิมนะผม ไอ ดี นี้ก็ค่อนข้างที่มีดวงกับเรนเจอร์มากๆแล้วก็เกียร์ก็ถือว่าเปิดได้ในระดับหนึ่งอยู่เหมือนกันนะผมอ่ะก็สำหรับรอบนี้ขอให้เปิดได้ก่อนตัวที่ผมอยากได้ก็ไม่อาจารย์เลเกนก็เป็นทางด้านของม็อบก็ได้สองตัวนี้เป็นคู่เทพนะผมแล้วผมก็มองว่าความสามารถค่อนข้างที่โอเคเลยหลังจากได้รับ buff มานะผมอ่ะเป็น buff ค่าแฝงนั่นเองซึ่งตรงนี้ เป็นการแก้อัลกอริทึมเล็กๆน้อยๆนะผมอ่ะก็แก้ทางด้านของอ่าข้อมูลในตัวเกมนั่นเองอาจจะไม่ได้ประกาศนะผมแต่ข้อมูลตรงนี้ก็โอ้โหมาแล้วนะผมก็ได้อาจารย์เลเกนอ่ะก็เดี๋ยวก็น่าจะเห็นรีวิวกันที่ ไอ ดี นี้นะผมอ่ะก็ผมน่าจะจัดหนักจัดเต็มเลยสำหรับ ไอ ดี นี้ก็เปิดได้แล้วนะผมอ่ะสำหรับ ไอ ดี นี้สำหรับตัวนี้นะผมมีหลายคนถามเข้ามาเยอะมากๆเลยว่า Ranger ตัวนี้ใช้งานดีไหมใช้งานเป็นยังไงกันบ้างนะผมอ่ะก็หลักๆแล้วตัวนี้ใช้งานดีนะผมแต่ตอนที่มาแรกๆอันนี้ผมขอแอบบอกไว้หน่อยละกันว่าตอนที่มาแรกๆนะผมความสามารถก็ติดไม่ค่อยดีแถมยังไม่พอ Ranger นี้เปราะบางตายง่ายอีกนะผมจุดยืนก็ไม่ค่อยโอเค skill ก็ไม่ค่อยโอเคอีกอ่ะก็เลยเป็นตัวที่ผมมองว่าตอนต้นเดือนผมผมมองว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ปัจจุบันนี้มีการ buff ค่าแฝงขึ้นมานิดๆหน่อยๆนะผมผมก็เลยแบบ รู้สึกว่าตัวนี้มันแอบใช้งานดีขึ้นนะผมอ่ะความสามารถก็เริ่มที่จะติดดีขึ้นอ่ะแล้วผมก็ลองไปทดสอบดูแล้วว่าความสามารถติดดีประมาณไหนกันอ่ะในการปล่อย Ranger ผมประมาณสิบตัวก็จะสุ่มติดฝั่งตรงข้ามนะผมเฉลี่ยแล้วสามตัวนะผมก็ถือว่าเยอะมากๆสำหรับตัวของอาจารย์เลเกนแล้วก็ตัวของม็อบนะผมอ่ะเดี๋ยวก็ไปเปิดกันต่อนะผมอ่ะเปิดได้ทางด้านของอาจารย์เลเกนแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะผมว่าผมจะเปิดได้ตัวของม็อบไหม ไอ ดี นี้ก็เป็นอีกหนึ่ง ไอ ดี ที่ดวงดีมากๆนะผมแต่ไม่ค่อยมีเวลาได้เล่นนั่นเองเดี๋ยว ไอ ดี นี้ผมอาจจะปั้นอาจารย์เลเกน max ก็ได้นะผมอ่ะใครจะไปรู้นะผมหรือว่าผมอาจจะไปปั้นทางด้านของตัวอื่นก็ได้เดี๋ยวรอติดตามกันได้นะผมอ่ะก็ได้มูลพระปิตามาเหลืออีกสิบการ์ดสุดท้ายถ้าไม่ได้ม็อบก็ ต้องใช้แค่อาจารย์เลเกนแล้วแหละนะผมตอนนี้คือผมต้องการแค่ตัวของม็อบนะผมถ้าถ้าไม่ได้ม็อบผมก็ต้องข้ามไปนะผมอ่ะรอบนี้ได้เจสสิก้าอินเดียแดงนะผมอ่ะรอบนี้ไม่น่าจะได้แล้วไหมเหลือห้าตัวสุดท้ายนะผมอ่ะห้าตัวสุดท้ายก็อาจจะเปลี่ยนเป็นตัวของม็อบก็ได้นะผมอ่ะสำหรับตัวของชิเงโอะนั่นเองเรนเจอร์ตัวนี้ผมตอนนี้ติด beta ตำนานแล้วผมแล้วก็ความสามารถก็ติดถือว่าดีเหมือนกันนะผมอ่ะก็ได้กบมานะผมก็ไม่เป็นไร สำหรับตัวของม็อบผมอ่ะเท่าที่ผมได้แบบทดสอบมาแล้วก็ลองใช้ในบาง ไอ ดี ผมอ่ะที่ผมเปิดได้แบบรีวิวปกติผมอ่ะก็ skill buff ถือว่าโอเคเลยแล้วก็ค่อนข้างที่ buff ครอบคลุมมากๆแต่ติดปัญหาตรงที่ว่า Ranger อาจจะเปราะบางแล้วก็ตายง่ายนิดนึงครับผมอ่ะส่วนตัวผมคิดว่าถ้ามีเกียร์ดีๆให้ตัวของม็อบสักชิ้นสองชิ้นอันนี้ผมมองว่าดีเลยนะผมแต่ถ้าไม่มีก็ทนใช้เกียร์ปกติก็ได้นะผมส่วนเกียร์ในการติดตัวของม็อบแล้วก็ตัวของอาจารย์เลเกนก็ติดง่ายๆเลยนะผมตัวของม็อบก็ไม้คทารองเท้ากระเป๋าก็ได้ตัวของอาจารย์เลเกนใส่เป็นค้อนรองเท้ากระเป๋าก็ได้นะผมอ่ะสำหรับอ่า ไอ ดี นี้เปิดไปได้นะผมอ่ะเปิดได้ทางด้านของอาจารย์เลกินมาเดี๋ยวก็ค่อยปั้นกันอีกทีเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อที่ ไอ ดี ถัดไปกันเลยนะครับผมก็มาต่อที่ ไอ ดี โทวะซึซึนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผม ไอ ดี นี้อ่ะผมก็ต้องการทางด้านของคู่เทพเดือนนี้เหมือนกันเนื่องจากว่า ไอ ดี นี้ยังไม่มี damage ธาตุไม้เก่งๆเลยนะผมอ่ะและอีกอย่างหนึ่งความสามารถก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสามารถที่ผมมองว่าอยู่ในระดับที่โกงแต่ไม่ถึงขั้นโกงมากครับผมสำหรับความสามารถนี้แต่ก็ถือว่า ใช้งานได้ในระดับหนึ่งผมผมก็เลยอยากจะเก็บเอาไว้ก่อนอ่ะถ้าช่วงไหนที่ buff มาเป็นพิเศษผมก็จะได้ปั้น max แล้วเอามาใช้นั่นเองอ่ะตัวแรกก็ได้เป็นกบนะผมไม่ได้ใช้อ่ะ ไอ ดี นี้จะเปิดตามล่าให้หมดเลยนะผมอ่ะส่วนตัวที่ ไอ ดี ที่ผมยังไม่ได้เปิดเดี๋ยวผมไปรอตอนที่ตู้เพิ่มโอกาสมันหลุด rate ละกันนะผมอ่ะก็ถ้าเป็นตอนหลุด rate ไอ ดี ที่ผมเปิดไม่ค่อยได้อาจจะเปิดได้ก็ได้นะผมอ่ะถ้าเปิดช่วงนี้ก็อย่างนี้เลยนะผมได้ทหารยามไม้มาแบบตึงๆเลยนะผมครับเรนเจอร์ตัวนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะผมเหลืออีกสามครั้งเราจะได้ทางด้านของคู่เทพเดือนนี้ไหมสำหรับ ไอ ดี นี้ถ้าได้ก็ดีถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะผมก็ ถือว่าอ่ะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรโอ้โหได้ลูกสาวเศรษฐีมานะผมเดือนที่แล้วผมเปิดตามล่าก็หมดค่อนข้างที่เยอะแต่ดันมาได้เดือนนี้นะผมอ่ะก็มาลุ้นกันต่อนะผมอีกสิบการ์ดสุดท้ายถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะผมอ่ะค่อยไปลุ้นกันอีกทีที่ ไอ ดี อื่นๆนะผมอ่ะก็บาง ไอ ดี ที่ผมยังไม่เปิดก็รอช่วงหลุด rate นั่นเองแล้วก็บาง ไอ ดี ผมก็น่าจะเก็บ ruby เอาไว้เปิดเกียร์เหมือนกัน ไอ ดี นี้ ruby มีสามสิบ ruby เดี๋ยวรอปิดลีก พี พี อีกก็น่าจะได้ประมาณหนึ่งร้อยกว่า ruby ถึงอยู่นะผมอาจจะถึงอยู่ก็ได้สำหรับ ไอ ดี นี้ถ้าผมขยันเล่นก็น่าจะถึงนะผมมาห้าตัวสุดท้ายจะได้ไหมโอ้โหไม่ได้ผมได้เจมแวมไพร์ก็ไม่เป็นไรนะผมถือว่ารอบนี้เราเปิดได้อาจารย์เลเกนนะผมก็ถือว่าคุ้มมากๆสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่องไอซันฟันนี่ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ